นี่ก็จะมาถึงการประยุกต์แล้วนะครับ การประยุกต์ของเรื่องความเร่งนะครับ ก็จะ ถูกนำไปใช้เรื่องความปลอดภัยนะครับของยานพาหนะนะครับ อย่างที่เราได้ศึกษาไปเมื่อกี้เนี่ยนะครับ ก็เป็นในเรื่องของ ระยะเบรกนะครับ และก็ระยะคิดอะไรเงี้ยนะครับ อันนั้นก็คือการใช้เพื่อความปลอดภัยบนท้องถนนหมดเลยนะครับ อันนี้เนี่ยจะมาถึงเรื่องของเข็มขัดนิรภัยนะครับ เข็มขัดนิรภัยเนี่ย คิดว่าหลายๆคนคงเคยใช้นะครับ เข็มขัดนิรภัย ถ้าเกิดว่า กระชากมันมาแรงเกินไปเนี่ยนะครับ เราจะไม่สามารถดึงมันออกมาได้ถูกไหมนะครับ นั่นแหละครับเป็นเหตุว่าทำไม เจ้าเข็มขัดนิรภัยเนี่ย สามารถล็อกตัวเองได้นะครับ เมื่อเกิดอุบัติเหตุนะครับ หรือว่าเกิดการชนนะครับ มันจะทำให้ แบบตัวของเราเนี่ยไม่กระเด็นออกไปนอกรถนะครับ หรือว่ากระเด็นไปชนเบาะหลัง กระเด็นไปชนเบาะหน้าอะไรเงี้ยนะครับ โอเคครับ เขาบอกว่าขณะนั้นเนี่ยความเร็วของรถนะครับ จะลดลงเป็นศูนย์อย่างรวดเร็วนะครับทำให้ความเร่งเนี่ยเป็นลบนะครับ สูงมากพอที่จะทำให้อุปกรณ์พิเศษนะครับ สามารถล็อกเข็มขัดนิรภัยไม่ให้ร่างกายผู้ที่สวมอยู่เนี่ยกระเด็นไปชนกระจกด้านหน้านะครับ หรือหลุดกระเด็นออกจากตัวรถได้นะครับ ก็ถือว่าเป็นการประยุกต์อย่างหนึ่งนะครับ นี่ครับ เขาบอกว่านอกจากนั้นนะครับ ถุงลมนิรภัยนะครับยังทำงานนะครับ เมื่อเกิดอุบัติเหตุอย่างรุนแรงนะครับ ก็คือถ้าเกิดว่ามันมีความเร่งเป็นลบมากๆเนี่ยนะครับ เจ้าถุงลมนิรภัยก็จะระเบิดออกมานะครับ แล้วก็ แบบทำให้ถุงลมพองออกมานะครับ เพื่อ รับตัวของเราหรือรับหน้าของเรานะครับ ที่กระเด็นออกไปด้านหน้านะครับ เพื่อป้องกันอันตรายให้กับผู้ขับขี่และผู้โดยสารนะครับ นี่ก็เป็นการประยุกต์อย่างหนึ่งนะครับของ เจ้า ความเร่งนะครับ เอาไปใช้ในความปลอดภัยก็คือถุงลมนิรภัยกับเข็มขัดนิรภัยนะครับ มาดูกันครับ นี่ครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของเข็มขัดนิรภัยถูกไหมนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นตัวสายของมันอยู่ถูกไหมครับ อุปกรณ์ของมันนะครับ แล้วก็มันก็คล้องมาอย่างนี้นะครับ คล้องมา แล้วคล้องมาอย่างนี้นะครับ ถ้าเกิดว่า เรากระชากมันแรงมากเกินไปเนี่ยนะครับ ทำให้ตัวเราพุ่งไปข้างหน้าเนี่ยมันก็จะล็อกตัวเราไว้ครับไม่ให้ตัวของเราเนี่ยแบบกระเด็นออกไปนะครับ บวกกับการทำงานของเจ้าถุงลมนิรภัยด้วยนะครับถุงลมนิรภัยเนี่ยก็จะแบบพองออกมานะครับพองออกมา เพื่อไม่ให้เราเนี่ยแบบ กระเด็นแบบหัวไปโขกพวงมาลัยนะครับหรือว่ากระดูกคอของเราเนี่ยนะครับเป็นส่วนที่ ได้รับบาดเจ็บได้ง่ายถูกไหมกระดูกคอเนี่ยก็จะ ไม่ได้รับบาดเจ็บอย่างหนักถูกไหมครับเพราะว่าถ้าเกิดกระดูกคอหักเนี่ยนะครับ คือตายเลยนะครับกระดูกคอหักเนี่ย แบบมันจะไปโดนเส้นประสาทที่ควบคุมหัวใจนะครับควบคุมหัวใจก็คือเหมือนกับหัวใจทำงานไม่ได้นะครับก็จะตายเลย นะครับ หรือว่า กลายเป็นอัมพาตครึ่งซีกอัมพาตทั้งตัวไปแล้วแต่นะครับ ก็ เรียกว่า เป็นการประยุกต์ใช้เจ้าความรู้เรื่องความเร่งเนี่ย ในทางที่เหมือนกับเป็นประโยชน์นะครับมีความปลอดภัยนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกรูปหนึ่งของถุงลมนิรภัยนะครับ นี่พองมาจาก พวงมาลัยถูกไหมครับอันนี้พองมาจากแบบคอนโซลด้านหน้านะครับ ก็จะพองมาอย่างรวดเร็วเลยนะครับ เขาบอกนะครับว่าการเคลื่อนที่แนวตรงนะครับ ที่นักเรียนเห็นในชีวิตประจำวันเนี่ยนะครับ ไม่ได้มีเฉพาะการเคลื่อนที่แนวตรงตามแนวระดับเท่านั้นนะครับ ที่เรา ศึกษากันไปเมื่อกี้นะครับส่วนใหญ่จะเป็นรถวิ่งในแนวราบถูกไหมครับรถวิ่งในแนวราบนะครับ แล้วก็แบบวิ่งไปเรื่อยๆในแนวนี้ถูกไหมครับ แต่ว่าความจริงแล้วเนี่ย เราสามารถพิจารณาการเคลื่อนที่แนวตรงเนี่ยในแนวขึ้นลงได้ด้วยนะครับ อย่างเช่นการตกของวัตถุในแนวดิ่งถูกไหมนะครับปล่อยตกนะครับ ก็ได้เหมือนกันถูกไหม นะครับ เขาถามนะครับว่าการเคลื่อนที่ในแนวดิ่งเนี่ย แตกต่างจากการเคลื่อนที่ในแนวระดับหรือไม่อย่างไรนะครับ แตกต่างไหมครับน้องๆว่า ต่างอยู่แล้วถูกไหมครับแต่ว่าต่างอย่างไรล่ะนะครับไหนลองเขียนอธิบายเขียนตอบหน่อยสิครับพอดไว้ได้นะครับพอดไว้ได้ แล้วเดี๋ยวเราจะเฉลยกันนะครับ คิดว่ามันต่างจากแบบปกติยังไงนะครับ โอเคจะเฉลยแล้วนะครับ ก็คือการเคลื่อนที่ในแนวดิ่งเนี่ยนะครับ จะมีปริมาณหนึ่งนะครับที่คงที่เสมอเลยก็คือค่าแรงโน้มถ่วงโลกถูกไหมหรือค่า g นะครับมีในทิศลงนะครับไม่ว่าเราจะโยนลูกบอลขึ้นไปนะครับสุดท้ายเนี่ยมันก็จะยังไงครับ มันก็จะเคลื่อนที่กลับตกลงมาถูกไหม เพราะว่าเหตุผลจากว่าเป็นแรงโน้มถ่วงโลกถูกไหมครับ นะครับ อันนี้แหละที่แตกต่างจากการเคลื่อนที่ในแนวระดับนะครับในแนวระดับเนี่ยมันอาจจะไม่มีแรงนะครับไม่มีแรงกระทำกับวัตถุก็ได้หรือว่ามีก็ได้ถูกไหม ไม่จำเป็นนะครับแต่ว่าในการเคลื่อนที่อย่างอิสระในแนวดิ่งเนี่ยนะครับจะมีเจ้าตัวของแรงโน้มถ่วง อย่างแน่นอนนะครับ โอเคครับ แล้วเขาบอกว่าไหนครับลองยกตัวอย่าง นะครับการเคลื่อนที่แนวตรง ที่พบเห็นในชีวิตประจำวันนะครับมา3ตัวอย่าง และบรรยายลักษณะของการเคลื่อนที่นั้นนะครับ ลองพอแล้วกดลองพอแล้วเขียนได้ไหมครับ นะครับลองพอแล้วเขียนนะครับ โอเคครับ เฉลยแล้วนะครับ อย่างแรกเลยก็ รถวิ่งถูกไหมครับรถวิ่งนะครับ ก็เป็นอะไรครับ การเคลื่อนที่ใน อะไรครับ ในแนวระดับถูกไหมครับ ในแนว ระดับนะครับแนวระดับ นะครับ สองเป็นอะไรดีครับ ส้มหล่นจากต้นนะครับส้มหล่นจากต้น ส้มหล่นจากต้นเนี่ยเป็นอะไรครับ เป็นการเคลื่อนที่ ในอะไรครับในแนวดิ่งถูกไหม ครับเป็นการเคลื่อนที่ในแนวดิ่งนะครับ สามเป็นอะไรดีครับสามเป็นอะไรดีครับ เป็นการปั่นจักรยานได้ไหมครับการปั่นจักรยานนะครับ ซึ่งก็คือเป็นการอะไรครับการเคลื่อนที่ในแนวระดับเหมือนกันถูกไหม ครับ โอเคครับใครมีอะไรนอกเหนือจากนี้ไหมครับ ลองเสนอกันมาได้นะครับในคอมเมนต์นะครับ โอเคครับ ก็คือมีการเคลื่อนที่ในแนวระดับเนาะและการเคลื่อนที่ในแนวดิ่งนะครับ สองอย่างนี้จะเป็นลักษณะใหญ่ๆที่เราเรียนกันไปนะครับ เขาบอกครับเมื่อลูกบาสเกตบอลเนี่ยนะครับกำลังเคลื่อนที่ในแนวดิ่งโดยมีความเร็วลดลงอย่างสม่ำเสมอนะครับ ความเร่งของการเคลื่อนที่ของลูกบาส เป็นอย่างไรนะครับ อ่ะ มีลูกบาสถูกไหมนะครับ เป็นอย่างนี้ถูกไหมนะครับกำลังเคลื่อนที่ขึ้นในแนวดิ่งนะครับเคลื่อนที่ขึ้นอยู่ในแนวดิ่งตอนนี้ นะครับ ปึ๊บ แล้วมีความเร็วเนี่ยลดลงอย่างสม่ำเสมอนะครับ ความเร่งของการเคลื่อนที่เนี่ยของลูกบาสเกตบอลเป็นอย่างไรนะครับ อ่ะ อันนี้เราก็อธิบายได้2วิธีนะครับก็คือความเร่งเนี่ยแน่นอนว่ามีทิศตรงกันข้ามถูกไหมมีทิศลงอยู่แล้วนะครับ ความเร่งก็คือแรงโน้มถ่วงของโลกถูกไหมครับ หรือว่าเราจะอธิบายจากสูตรก็ได้นะครับ คือ a เท่ากับอะไรครับ v ลบด้วย u นะครับ ส่วนด้วย t นะครับ v ก็คือความเร็วปลายนะครับลบด้วยความเร็วต้นนะครับแล้วเขาบอกว่าความเร็วลดลงเนี่ยนะครับแสดงว่า v ลบ u เนี่ยจะเป็นอะไรครับเป็นค่าลบค่าหนึ่งถูกไหม เป็นค่าลบค่าหนึ่ง เป็นลบเดลต้า v แล้วกันนะครับเดลต้านี่คือการเปลี่ยนแปลงนะครับ ลบเดลต้า v ถูกไหม ส่วนด้วย เป็นลบเป็นค่าลบแล้วกันไม่เอาลบเดลต้า v นะครับเป็นค่าลบค่าหนึ่งนะครับเป็นค่าลบค่าหนึ่ง ส่วนด้วย t ถูกไหมดังนั้น เวลาเนี่ยเป็นบวกอยู่แล้วถูกไหมครับเวลาเป็นบวกอยู่แล้วนะครับ การที่เอาลบเลขลบเนี่ยหารด้วยเลขบวกเนี่ยนะครับ เจ้า ความเร่งเนี่ยนะครับก็จะออกมาเป็นลบครับ ออกมาเป็นลบนะครับ การเป็นลบของเวกเตอร์เนี่ยแปลว่ามันมีทิศทางตรงกันข้ามกันนะครับเป็นทิศทางตรงกันข้ามกัน นะครับก็คือทิศลงนั่นเองนะครับ งงไหมครับ เดี๋ยวรอดู ตัวอย่างถัดไปก็ได้นะครับหรือว่าจะดูซ้ำอีกก็ได้นะครับ โอเคครับ
กำลังศูนย์กำลังศูนย์เลขฐานไม่เป็นศูนย์เป็นอะไรได้เลย
อย่าลืมทบทวนความรู้กันนะคะ อ้ออย่าลืมโหลดแอป Nestle School ด้วยค่ะ